ครับ อันนี้ตัวแรกนะครับของอีเวนต์ Asakiri Koi Collection นะครับ ตัวนี้เป็นโชว่านะครับจาก Hoshikin Koi Farm นะครับ Tosai สามสิบ เซน Male ครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาจากช็อปอีเวนต์นะครับของนาริตะที่ผ่านมานี่เองนะครับ อาทิตย์ที่แล้วหรือว่า สอง อาทิตย์ประมาณนี้นะครับ ข้อมูลผมก็จะระบุตามที่ผมได้มาเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะปัจจุบันนะครับ ก็จับฉลากได้มานะครับตัวนี้ <coughs> ตัวนี้เป็นโชว่าโฮชิกินที่มี pattern นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เป็นลายของปลาประกวดนะครับ อย่างแท้จริงนะครับ คือมี pattern ที่ดูสมดุลลงตัวแล้วก็มีความดึงดูดนะครับ สายตานะครับ อันนี้ผมให้ความสำคัญมากๆนะครับเอ่อ pattern แดงเนี่ยวางเป็น สี่ห้า ตอนนะครับ แล้วก็ที่หน้าเนี่ยมีเหมือนกับเอ่อเป็นแว่นนะครับเอ่อเล็กข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งนะครับ ก็ดู unique ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ pattern ที่สองก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ สามก็มีวิ่งซิกแซกบ้างนะครับ สี่ก็ปิดท้ายได้อย่างสวยงามนะครับ ลงตัวมากๆนะครับ pattern ของปลาตัวนี้นะครับ แล้วก็คีวะของแดงเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ ตัวนี้ถ้าดูในผืนช่วงกลางกลางตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นปลาที่มีคุณภาพแดงสูงเลยนะครับ แดงเนียนนะครับ deep นะครับ แล้วก็มีคีวะที่ค่อนข้างสวยนะครับ อาจจะมีรายละเอียดต้องเก็บนะครับ ผมเชื่อว่าเขาน่าจะเก็บได้ไม่ครบนะครับจำนวนปลาที่เขามีอยู่น่าจะเยอะนะครับ อาจจะเก็บไม่ได้ครบทุกจุดนะครับ อันนี้แล้วเดี๋ยวเราเก็บซ้ำอีกรอบได้นะครับ รวมถึงเม็ดกลางหลังนะครับ ที่อยู่ตรงโหนกหลังคอนะครับ ตรงนี้ผมก็เชื่อว่าออกได้นะครับ ไม่ไม่ยากอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ลูกค้าสามารถมองข้ามไปได้เลยนะครับ เม็ดสองเม็ดตรงขาวๆบนขาวที่ว่าอยู่หลังคอนะครับซูมิตัวนี้ก็ดูดีนะครับ ดูจากบนหน้านะครับที่ว่ามีดำอยู่บนอยู่บนหน้าระหว่างแดงนะครับ กับแก้มขวานะครับ แล้วก็ขมับซ้ายอะไรต่างๆนะครับ ที่พอจะคาดการณ์นะครับ คุณภาพดำของปลาตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ผมเชื่อว่าเป็นปลาที่มีคุณภาพดำดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ <coughs> เดี๋ยวก็ต้องลุ้นดูนะครับว่ามันจะขึ้นมายังไงนะครับ หุ่นตัวนี้ก็สวยมากนะครับ เป็นเป็นหุ่นแบบใช้ประกวดได้เลยนะครับ ปลาถุงก็เล่นได้เลยนะครับ รวมถึงปลาบ่อไซส์กลางๆก็คิดว่าน่าน่าจะยังไหวนะครับ ตัวนี้ หุ่นแบบล่ำกลมแล้วนะครับ แล้วแล้วก็มี body line ที่ตรงดีนะครับ ครีบสวย ลายก็เรียกว่าประกวดได้ดีเลยนะครับ โชว์ว่าแบบนี้ ตอนนี้ปลาตัวนี้เลี้ยงอยู่ที่นาริตะนะครับ ก็ จะเลี้ยงที่นาริตะนะครับถึงสิ้นปีนี้นะครับ ก็ ไซส์ที่ผมคาดการณ์นะครับ ก็คือสี่ไม่เกิน สี่สิบห้า เซน นะครับ ก็จะดีมากนะครับสำหรับประกวด สี่สิบห้า บุนะครับ งาน ที เอ็น พี เอ Young Koi Show ต้นปีหน้านะครับ ถ้าไม่ได้เกิดการเอ่อ อุบัติเหตุหรืออะไรนะครับ แต่ว่าไซส์เนี่ยผมขอไม่การันตีนะครับ อาจจะโตกว่า สี่สิบห้า ก็ได้นะครับ หรือว่า อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ เนื่องจาก เลี้ยงที่นาริตะเนี่ย speed การโตจะไม่ค่อยเร็วนักนะครับ แต่สีอะไรก็จะสวยดีนะครับ เลี้ยงที่นาริตะ ดีอย่างเสียอย่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาที่มีคุณภาพดีมากนะครับ แล้วก็มี pattern ที่สวยมากๆนะครับ รวมถึงหุ่นด้วยนะครับ ก็ใครที่หาโชว่า คุณภาพสูงๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นปลาตัวผู้นะครับ ใครที่ไม่ได้ไม้ก็ หรือว่าใครที่ชื่นชอบปลาตัวผู้เนี่ยก็ซัดกันได้เต็มที่เลยนะครับ สวยจริงๆนะครับตัวนี้ ราคาจบนะครับก็จะรวมค่าฝากนะครับ เนื่องจากว่าราคาที่ผม ซื้อเนี่ยมันรวมค่าฝากให้แล้วนะครับ ก็รวมไปให้กับลูกค้านะครับ แต่ว่าจะไม่รวมค่าชิปปิ้งนะครับในการนำเข้าปลานะครับ ก็สู้กันเต็มที่ครับ โชว่านะครับจาก Hoshikin Tosai สามสิบ เซน Male นะครับ ตัวนี้เป็นปลา lucky draw นะครับจากนาริตะอีเวนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ